เป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานการ
หนูก็เลยบอกว่าเอ้าพี่มีกี่บัญชีอ่ะเพราะว่าปกติเราโอนให้กันคุ้นเคยโอนให้เลยครับบัญชีเดิมอย่างนี้ตลอดอ๋อตั้งแต่ครั้งแรกที่โทรเพราะว่าหนูจะตั้งบันทึกเสียงหมดหนูกลัวแบบว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นบัญชีมีหมดเลยตั้งแต่คุยรบกวนพี่คืนเงินให้หนูเถอะนะคะแล้วก็ส่งใบคดีอาญาให้เขา พักเดียว แฟนเขาก็ตอบกลับมาจากที่ทักหนูมาจากที่หนูทัก
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สามสิบ สิงหาคม นางบุหงา อายุ สามสิบห้า ปี เจ้าของเขียงเนื้อวัวนำหลักฐานการโอนเงินและใบแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าร้องสื่อ อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามเงินของตนมาคืน เพราะเดือดร้อนมาก ต้องใช้จ่ายในการหมุนเวียนซื้อของเข้าร้าน โดยนางบุหงาเจ้าของเขียงเนื้อวัวได้เล่าว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาตนได้โอนเงินเข้าไปผิดบัญชี จำนวนเงิน สามหมื่นสามร้อย บาท ไปให้กับนายพิเชษฐ์ พ่อค้าขายน้ำแข็ง เมื่อโอนไปผิด ตนจึงได้โทรเข้าไปแจ้งว่าโอนเงินไปให้จำนวน สามหมื่นสามร้อย บาท เข้าบัญชีของนายพิเชษฐ์ และอยากให้นายพิเชษฐ์โอนกลับคืนตน แต่นายพิเชษฐ์กลับบ่ายเบี่ยง บอกว่าไม่รู้เรื่อง และบัญชีถูกปิดไปแล้ว ตนจึงอยากให้นายพิเชษฐ์ติดตามเงินจำนวนนี้มาคืนให้หน่อย เพราะเดือดร้อนมากต้องใช้เงินในการโอนซื้อสินค้าเข้าร้าน แต่นายพิเชษฐ์กลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมทำให้ ตนจึงนำหลักฐานในการโอนเงินไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.บางละมุง เพื่ออายัดบัญชีและติดต่อธนาคาร ทางธนาคารบอกว่าบัญชีนี้มีการบันทึกการโอนเป็นประจำ จึงให้ไปติดตามพูดคุยกันก่อน พอตนติดต่อไปอีกครั้ง นายพิเชษฐ์กลับบอกว่าบัญชีและมือถือนี้ได้ให้น้องชายไปใช้ และน้องชายได้นำเงินไปใช้แล้วซึ่งตนก็ได้ออกจากงานแล้ว ไม่รับรู้ด้วย ในตอนนี้นายพิเชษฐ์ก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้ว นางบุหงากล่าวอีกว่า รู้สึกผิดที่โอนเงินผิด และเดือดร้อนมาก จึงอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามเงินจำนวนนี้มาคืนให้ตนด้วย เพราะต้องใช้เงินจำนวนนี้ใช้จ่ายหมุนเวียนสินค้าภายในร้าน
เอาเบอร์ใหม่บอกพี่นี่เบอร์นี่เบอร์จริงๆของมันเมียเขาส่งมาให้นี่คือเบอร์มันเจ้า ไอไอคนเนี้ยแฟนหนูอ่ะเขาไม่รู้เรื่องเขาไปรายงานตัวเขาจะกลับมาในวันพรุ่งนี้อ่ะแล้วทีนี้พอเขาส่งที่เขาคุยกันกับเพื่อนเก่าๆที่ไปรื้อดูตามหาชื่อชื่อเฟซเขาแล้วมันขึ้นโบมึงมีหลายเฟซจังอะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่แน่ใจแต่แฟน เขาบอกว่าน้องเขาน้องเขาเอาไปใช้หมดแล้วผมก็ถามเขาแล้วเขายอมรับว่าผมก็ถามเขาแล้วว่าเขาเอาไปใช้อะไรแล้วพี่ทำไมไม่บอกหนูตั้งแต่แรก
อ๋อเงินเงินที่พี่โอนนี่เขาเอาไปใช้หมดแล้วเหรอ
เขาบอกเขาเขาแจ้งว่าน้องเขาอ่ะเป็นคนกดเอาไปใช้หมดแล้วผมก็ไปถามมันว่ามึงเอาเงินเขาไปใช้เท่าไหร่แล้วมึงเอามาคืนเขาเขาอ้างตัวคือแบบเขาอ้างตัวค่ะเขาเหมือนเขาวางแผนกันอะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.